สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน พ่อใหญ่ศักดิ์ศิลป์ทักทาย ทั้ง เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งสปป.ลาวและพี่น้องชาวลาวที่อยู่ต่างประเทศเนาะครับ มื้อนี้ก็สิมานำเสนอ ข่าว ต่างๆของน้องธิดาลาวศรีวิไล น้องปรารถนาศรีวิไลแล้วก็ไอ้ศรีวิไลเนาะครับเนาะ มาเล่าสู่กันฟัง จากวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมาเนาะ ก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ทั้งสามคนก็ได้แสดงความสามารถบนเวทีเนาะครับ ก็รู้สึกว่าเพิ่น เอาเต็มที่นะครับก็ได้เสียงตอบรับจาก แฟนเพลงชาวไทยหลายนะครับ เพิ่นแสดงอยู่ จังหวัดอุดรเนาะที่ผ่านมาครับ อำเภอกูแก้วเนาะ ลานตลาดนัดคลองถมว่าซั่นว่า อุดรธานีนะครับ ก็เบิ่งในภาพประกอบเด้อผมก็ลงไว้พี่น้องเบิ่งนะครับ แต่ว่า อันนึงก็อันบ่ได้ร้องเพลงเจ้าของก็คือนั่งน้องสาวลาธิดาลาวศรีวิไลเพิ่น เนื่องจากว่าเกิดขัดข้องทางเทคนิคเนาะ อาจารย์ผู้ศรีวิไลเพิ่นก็ส่งอันโน้ตให้นักดนตรีซ้อมบ่ทันเนาะ เพราะว่าผู้เขียนโน้ตให้เพิ่นเพิ่นก็เดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศว่าซั่นว่าก็เลยบ่ติดต่อกันบ่ได้ก็เลยส่งช้าไปนิดนึงเนาะ มันก็เลยเป็นเพิ่นคือบ่ได้ร้องเพลงของเพิ่นเนาะครับ แต่ธิดาลาวก็บ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังนะครับทั้งสามคนก็แสดงความสามารถได้ อย่างดีเนาะ ที่ผ่านมาผมไปเบิ่งหลายคลิปเนาะเพิ่นก็ซ้อมใส่ส้นยองส้นสูงเนาะ ทั้งสามพี่น้องเขาเจ้านั่นแหละ ปรารถนาธิดาลาวน้องไอ้เนาะครับที่เขามาใหม่เนาะอีกผู้นึงมาเป็นอันพี่เลี้ยงดูแล น้องธิดาลาวในการแต่งหน้าแต่งตัวเพิ่นก็ฮักกันเนาะ นั่นคือความฮัก ของพระเจ้าที่ให้เฮามาพ้อกันคือจังพ่อใหญ่ศิลป์มาพ้อหน้า พี่น้องชาวสปป.ลาว เอฟ ซี ชาวไทยแล้วก็พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะครับที่ฟังภาษาอีสาน อ่าฟังภาษาสปป.ลาวฮู้เรื่องนำกันกับเมืองพี่เมืองน้องบ่ต้องแปลเนาะ ผมก็พยายามสิใช้ภาษากลางผสมภาษาอีสานหรือภาษาลาวนั่นแหละครับ ภาษาลาวกับม่วนผมว่าภาษาลาวกับม่วนฟังกันสปป.ลาวมันก็เว้าไปอีกแนวนึงแต่ว่าก็ฟังกันได้เนาะครับ ส่วนวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาเพิ่นก็ ขึ้นเวทีระเบียบวาทศิลป์โอ้สุดยอด แสดงอยู่บ้านสวัสดีตำบลสวัสดีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนาะ บัดนี้เพิ่นได้ร้องเพลงเจ้าของนี่บัดนี้เพิ่นก็ได้พวงมาลัยบักอย่าง งามพุ่นล่ะครับบักอย่างใหญ่เลย ก็รู้สึกว่า ขอบคุณพี่ป้าน้าอา เอฟ ซี ต่างๆเนาะที่มีการสนับสนุน น้องหลาธิดาลาวครับเนาะให้มีโอกาสบนเวทีนะครับให้มีโอกาสการแสดง นะครับถึงแม้สิเป็นเวลาสิบ่หลายแต่ก็ขอบคุณทางระเบียบวาทะศิลป์เพิ่นก็ให้โอกาสนะครับ มันเป็นความฝันหนึ่งที่ เมื่อเฮาเป็นศิลปินแล้ว ก็มีโอกาสแสดงบนเวทีนี่มันเป็นความใฝ่ฝันอันสูงสุดของอัน อันศิลปินนะครับบ่ว่าสิเป็นนักดนตรีบ่ว่าสิเป็นนักร้องถ้าได้แสดงต่อสื่อสาธารณะแล้วก็ มันเป็นความภูมิใจสิคนมากคนหลาย มีเสียงตบมือให้กำลังใจมีมาไล่น้ำใจนี่ก็แฮงคักเพิ่นแฮงสิดีใจ ปรากฏว่าน้องธิดาลาวเราก็เฮ็ดได้ดีนะครับ บนเวทีระเบียบวาทศิลป์ก็เอ้ามาเบิ่งนำกันว่าเฮ็ดจังไดแน่เนาะครับเนาะ กำลังใจล้นหลามนะครับให้อันส่วนวันที่สามตุลานี่ หมอลำเสียงวิหกนี่ โรงเรียน แถวบ้านข้อค่ำเนาะตำบลค้อใหญ่อำเภอกูแก้วจังหวัดอุดรด้วยกัน น้องธิดาลาวก็สิได้ขึ้นเวทีเนาะครับเนาะก็ ซอยเชียร์ซอยเป็นกำลังใจนะครับ สามตุลาคมเนาะครับ สามตุลาคมบัดนี้แจ้งข่าวสารอันให้พี่น้องได้ฟังนำเนาะครับ ช่วงที่ผ่านมาผมก็ติดอันตาม อาจารย์ผู้ศิวิไลกับทีมงานเขาเจ้านี่แหละสามคนเพิ่นก็เดินทางไปไปประเทศสปป.ลาวเนาะ เพื่อไปเดินเอกสารในการที่จะให้น้องธิดาลาวมาเรียนหนังสือในฝั่งไทยเนาะครับเอกสารที่ถูกต้องจดเป็นลูกบุญธรรมเนาะ แล้วเพิ่นก็มีโอกาสได้ไปมอบพวงมาลัยพวงแรกให้พ่อให้แม่เขาเจ้าบ่ว่าสิเป็นน้องน้องไอ้น้องศรีวิไลน้องธิดาลาวแต่ว่าน้องปรารถนาบัดบ้านอยู่ไกลหมู่ก็เลยบ่ได้ไปให้พ่อให้แม่ก็ฝากไว้กับ ภรรยาของอาจารย์ผู้ศรีวิไลก็เป็นที่น่าประทับใจได้รับรู้ถึงความรู้สึกว่า เป็นห่วงเป็นใยพ่อแม่เจ้าของนะครับแล้วก็มีความชื่นชมยินดี มีความ เขาเอื้อนนั้นกตัญญูต่อพ่อต่อแม่นะครับเงินอันแรกเขาได้มาโดยความสุจริตใจแล้วก็ขอบคุณพี่ป้านาอาสุผู้สุคนที่ให้กำลังใจมาไล่น้ำใจให้กับน้องๆสามคนนะครับเนาะก็ให้ อยู่ดีมีแห้งนะครับมีความสุขในการใช้ชีวิต ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ เฮาเกิดมาเฮามีความรักต่อกันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ พ่อใหญ่ศิลป์ก็รู้สึกว่า ถ้าเฮาหูจักฮักคนอื่นเป็น ให้โอกาสคนอื่นเป็นมันก็สิเป็นพรในชีวิตของหมู่เฮานะครับเนาะ ก็อยากให้พี่น้องปองปายสุผู้สุคนฮักกันไว้นะครับดีก็สั่งกันเพิ่นก็เจ้าว่า มันจะฟ้าวไปดราม่าผู้ใดผู้หนึ่งเนาะแต่ว่าให้โอกาสนะครับเนื่องจากธิดาลาวแล้วก็เป็นเด็กน้อยเนาะ การเป็นเด็กเนี่ยมันจะมี พระราชบัญญัติคุ้มครองสิทธิเด็กเด้ของประเทศไทยเป็นกฎหมายที่มันมันร้ายแรงอยู่พอสมควรดังนั้นเราก็ต้องระวังเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องหลายๆอย่างเนาะอยากให้พี่น้องฮักกันมาก็มาฮักเล่านะครับให้โอกาสเล่าเพราะว่าเรามาจาก ฟังผุ่นเนาะ กับทุกทุกคนนะครับทุกคนอันบ่ว่าสิน้องปรารถนาก็ยากคือกันก็ดีคือกันแล้วก็ร้องเพลงม่วนน้องไอ้กำลังสิมีผลงานออกมาน้องปรารถนาก็สิมีผลงานออกมาพญศิลป์ก็สิเอามาเชียร์ให้พี่น้องฟังคือเก่าล่ะครับเพราะว่า มันเป็นความสุขของผู้เฒ่า ของพ่อใหญ่ศิลป์พ่อใหญ่ศิลป์ก็เป็น นักดนตรีผู้หนึ่งที่บ่มีโอกาส ได้อยู่เทิงเวทีนำเขาเจ้าเนาะครับนอกจาก มีหลายคน สอบถามในไลน์พ่อใหญ่ศิลป์มาบอกว่าพ่อใหญ่ศิลป์เป็นหยังคือย่างบ่ได้ว่าซั่นว่า บอกให้พี่น้องป้องปายทราบเนาะพ่อใหญ่ศิลป์เป็นโปลิโอตั้งแต่อายุสองขวบย่างบ่ได้ครับ ก็บ่ได้รับวัคซีนโปลิโอสมัยก่อนนั้นเกิดสองพันห้าร้อยห้า วัคซีนมันเกิดมันเกิดมันมันมันมาพร้อมสองพันห้าร้อยห้ากันเขามาในประเทศไทยวัคซีนป้องกันโปลิโอแต่พ่อใหญ่ศิลป์บ้านอยู่ไกลหมออยู่บ้านนอกก็เลยนั่งรถเข็นตั้งแต่อายุสองขวบ แต่ก็ต่อสู้ชีวิตมาได้คือกันครับเพราะว่าจะเป็นการ ไปโรงเรียนไปเรียนมหาลัยนะครับ สอนเด็กน้อยสอนดนตรีเด็กน้อยเฮ็ดเพลงเฮ็ดโคแกค้าขายในอินเทอร์เน็ตนะครับ ส่งของ ให้ลูกค้าขายเครื่องดนตรีมือหนึ่งมือสองผมกับป้ายนะครับ เฮ็ดเบิดสุอย่างไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเรียนอยู่กรุงเทพแล้วก็โตอยู่กรุงเทพนะครับ แต่กลับมาอยู่บ้านประมาณสิบกว่าปีแล้วก็ฐานที่มั่นสุดท้ายก็คือจังหวัดขอนแก่นบ้านเจ้าของนะครับ พ่อใหญ่ศิลป์ยังขับรถไปไสมาไสได้ขับรถขับรถยนต์นะครับเนาะเป็นเกียร์อัตโนมัติ แล้วก็มีอุปกรณ์สำหรับคนพิการ ครับก็ขอบคุณสาย การบินไทยแอร์เอเชียที่ให้จ้างงานเนาะในวัยหกสิบสามปี ในการที่จะผ่านมาตราสามสิบห้าในการรณรงค์ส่งเสริมสิ่งอำนวยความสะดวก Universal Design ผมที่บอกสุขิปเพราะว่าเพิ่นให้เงินเดือนผมในการทำงานผมก็ลงพื้นที่ หลายอำเภอในจังหวัดขอนแก่นเพื่อจะรณรงค์ส่งเสริมให้สิ่งสะดวกเกิดขึ้น ในชุมชนในสถานที่พักในร้านอาหาร หน่วยงานราชการพวกเขาก็ไป รณรงค์ส่งเสริมเขาจะมีทีมงานลงไปซอยกันนะครับในการพูดคุยแลกเปลี่ยนอันนั้นงานที่พ่อใหญ่ศิลป์เฮ็ดแต่งานอันนึงที่พ่อใหญ่ศิลป์เฮ็ดมาตลอดก็คืองานดนตรีงานดนตรีกับพ่อใหญ่ศิลป์เล่นเปิดหมวกตั้งแต่อยู่กรุงเทพเลยครับ เบิ่งภาพประกอบพ่อใหญ่ศิลป์ปกติสิเล่นอยู่จังหวัดเลยนะครับอยู่ปั๊มน้ำมันปตทกับกำเนิดเพชร แล้วก็เล่นถนนคนเดินชุมแพบ้างถนนคนเดินขอนแก่นบ้าง อันถนนคนเดินจังหวัดเลยบ้างเชียงคานบ้าง แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนก็เลยหยุดนะครับผู้เฒ่าขนของขนตู้ลำโพงยากก็เลย เอาบ่บ่ได้ไปไสก็เฮ็ดคลิป เฮ็ดเพลงก็แก้ขายของในอินเทอร์เน็ตพอให้หน้าฝนมันเบิดไปเนาะครับเนาะแต่ก็เฮ็ดงานของคนพิการไป สิ่งเหล่านี้ก็ขอบคุณสายการบินไทยแอร์เอเชียที่สนับสนุนในการ เลี้ยงดูนะครับพอจะมี เงินผู้เฒ่าแน่สมทบนะครับ ส่วนหนึ่งก็ขอพี่น้องซอย เชียร์เป็นกำลังใจซอย subscribe ในช่อง YouTube กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับเพื่อในอนาคตหาได้สร้างรายได้ในผ่าน YouTube เนาะ ผ่าน Facebook ก็ยากคือกันเข้าไปกดในลิงก์ผมที่ลงทั้ง ไลน์ทั้ง Facebook ไว้ให้พี่น้องเข้าไปกด Subscribe ติดตามให้ผมเลยนะครับเอามาเว้าเรื่องต่อของน้องธิดาลาวศรีวิไล หลังเพิ่นไปอันจังอัน หลังหลังจากเพิ่นไปสปป.ลาวเนาะไป เอาเรื่องเอกสารของน้องธิดาลาวเนาะติดตามแล้วก็ไปเยี่ยม อัน ตายายของอันน้องธิดาลาวนะเพิ่นก็เอาพวงมาลัยไปมอบเนาะบรรยากาศน้องไอ้ก็ไปมอบให้แม่นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าโอ้เป็นภาพประทับใจว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้จังได๋ว่าซั่นว่ามันก็เกิดขึ้นได้เพราะพ่อแม่พี่น้องสนับสนุนให้น้องมีโอกาสทางสังคมเนาะมีโอกาสในการเป็นศิลปิน แล้วก็สร้างสรรค์ให้โอกาสสู่ผู้สู่คนคือกันนะครับเนาะ บ่ว่าพี่น้องสปป.ลาว ฝั่งไทยคือกัน ถ้ามีอันใดที่ให้พ่อใหญ่ศิลป์ ให้ประชาสัมพันธ์ก็ส่งมาเด้อพ่อใหญ่ศิลป์ก็สิยินดีซอยเหลือสู่ผู้สู่คนนะครับในการประชาสัมพันธ์ขอให้นั่นเป็นสิ่งที่ดีเนาะเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์สังคมนะครับเป็นบทเพลงที่มีความหมายเป็นบทเพลงที่ อาจจะโล่งใจนะครับ ครับหลังเพิ่นกลับจาก ประเทศลาวเนาะเพิ่นก็ซ้อมอย่างหนักที่ผ่านมาเนาะครับพยายามซ้อมพยายามไลฟ์สดนะครับฝึกสู่อย่างนะครับเพลงใหม่เพลงเก่า เพลงของอาจารย์ภูศรีวิไลนะครับ หลายๆเพลงเพิ่นก็ขึ้นมาร้องนะครับพ่อใหญ่ศิลป์ก็เคย cover เพลงของอาจารย์ภูศรีวิไลธิดาเซลนองก็ม่วนนะครับยิ่งรู้เบื้องหลังว่าเพลงนี้มันมีที่มาที่ไปก็รู้สึกว่า โอ้ดีใจที่ได้เอาเพลงดีๆมาร้องในชีวิตเจ้าของนะครับขอส่งแรงใจแรงเชียร์ให้น้องธิดาลาวสามสาวบ้านศรีวิไลนะครับ น้องธิดาลาวน้องปรารถนาน้องไอศรีวิไลนะครับ เพื่อจะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะให้น้องๆเหล่านี้ ก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินอย่างเต็มรูปแบบนะครับเนาะ อยากให้เพิ่นมีโอกาสมากหลายๆขึ้นหลายๆนะครับ แล้วก็สิมีโอกาสเก็บเงินเก็บทองไปซอยพ่อซอยแม่ อยู่ต่าง ประเทศพุ่นเนาะครับอยู่ฝั่งสปป.ลาวนะครับชีวิตอาจสิดีขึ้นตามเพลงหอบฝันข้ามโขงเพิ่นนั่นแหละ บ่ว่าสิเป็นน้องปรารถนา น้องไอ้ ศรีวิไลน้องธิดาลาวก็ดีครับ วัยสดใสของเพิ่นเพิ่นก็ยังมีวัยสดใสในการมาเรียนหนังสือที่ฝั่งไทยเนาะขึ้นชั้นป.หก เพิ่นก็ไปโรงเรียนเพิ่นนะครับไปแนะนำว่าหมู่ให้หมู่รู้จักว่าเพิ่นชื่อหยังเนาะครับก็ เป็นโอกาสหนึ่งที่สิมีหมู่เป็น อันคนไทยเนาะบัดก็ที่เว้าภาษาไทยบัดผสมภาษากลางบัดอันอันผสมภาษาอีสานเด้บัดก็สิได้โอ้สิได้หลายภาษาเด้บัดสิได้ภาษาอีสานภาษาลาวภาษา ไทยภาคกลางพุ่นเนาะครับเนาะแม่นบ่ครับ แจ้งข่าวพี่น้องนะครับ อาจารย์ภูศรีวิไลเพิ่นก็ได้ไลฟ์สดเนาะผมก็เข้าไปเบิ่งใน ในคลิปเพิ่นเนาะ ในคลิปเพิ่น วันที่สิบแปด สิบเก้าเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดกองกฐินว่าซั่นว่าสิไปทอด อยู่แถวสารคามนั่นล่ะวันที่สิบแปดสิเป็นการมือโฮมบุญสิเฮ็ด บีบข้าวปุ้นสิ ผูกแขนเอาหมู่เอาพวกว่าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยากสิไปก็ไปนะครับเด้อ อันอันบ้านเพิ่นนั่น ปักปักหมุดไว้ก็ได้ว่า นอนนาคาเฟ่จังหวัดสารคาม ก็จะไปฮอดตำบลบ้านเกิ้งโดยโดยปริยายสันว่าตามแผนที่นั่นแหละครับแล้วก็ฝากเพิ่นก็สิปักหมุดไว้ในเพจ ผู้ศิวิไลเนาะจังเข้าไปเบิ่งใกล้ๆมื้อนะครับสิบแปดตุลาคมนะครับ วันที่สิบเก้าเพิ่นก็เอาไปทอด อยู่ในอีกอำวัดอีกอำเภอหนึ่งผมก็จำวัดบ่ได้เนาะเพิ่นบอกผมก็ได้จดมานิดเดียวแต่ฮู้ข่าวว่าพ่อใหญ่ศิลป์สิหาถือโอกาสไปกับหมู่นะครับ ไปเยี่ยม น้องทั้งสามคนนะครับไปเบิ่ง ไปเบิ่งบรรยากาศทงหน้าเพิ่นนะครับเพิ่นเฮ็ด backdrop เพิ่นเฮ็ดหม่องถ่ายรูปเพิ่นมองเฮ็ดให้หม่องกันพัก สำหรับคนที่เอาเต็นท์ไปนอนกลางนอนก็นอนได้อยู่พุ่นว่าซั่นถือเต็นท์ไปนำว่าซั่นว่ายามแลงก็สิมีการแสดงของ สามสาวนี่ล่ะเฮาอย่างน้อยก็ต้องมีสามสาวศิลปินของเพิ่นนี่แหละครับเนาะ แล้วพ่อใหญ่ศิลป์สิไปให้กำลังใจแล้วก็สิไปเบิ่งบรรยากาศ จักสิเอาเต็นท์ไปนำบ่อันย่านฝนตกอันนึงย่านฝนตกแต่ว่ามันก็เป็น ฝนสิบ่เบิดแล้วบ่หือวันที่สิบแปด สิบเก้าตุลามันก็สิสร้างซาได้แล้วเนาะก็สิติดเต็นท์ไปนำชวนหมู่แล้วว่าซั่นว่าพ่อใหญ่ศิลป์อาจสิไปอยู่วันที่สิบแปดนะสิบแปดแล้วก็สิมีการเดินทางไป อ่าอาจสินอนอยู่พู้นกางเต็นท์นอนเนาะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เพิ่น อันโฮมโฮมกันโฮมคือ อัน บ้านโฮมฮัก ศรีวิไลเนาะ จังที่เพิ่นลงไว้ผมก็มีโอกาสเข้าไปกดเบิดเข้าไปติดกดติดตามเบิดเพื่อสิฮู้ข่าวสารเพิ่นเพราะว่าเฮาเชียร์ เฮาเชียร์คนที่สร้างงานเฮาเชียร์คนที่ให้โอกาสคนอื่นโดยเฉพาะอาจารย์ผู้ศิวิไลผมก็ ภูมิใจเพิ่นเพิ่นให้โอกาสผู้ที่ขาดโอกาส ขาดโอกาสในที่นี้หมายถึง ในการที่อยากมาเป็นศิลปินเด้ อันบ่ได้ขาดโอกาสแนวอื่นเพราะว่าการมาเป็นศิลปินมันเป็นอะไรที่มันยากนะครับ มันยากมากในการที่จะเป็นศิลปินคนหนึ่งต้อง ลงทุนเยอะ ต้องที่อยู่ที่กินที่พักที่เช่าค่าห้องอัดค่าโปรดิวเซอร์ค่าคนเฮ็ดดนตรีโอ้ยสารพัดครับส่วนที่ได้แต่ละเพลงพ่อใหญ่ศิลป์ฮู้เพราะว่าพ่อใหญ่ศิลป์เป็นคนเฮ็ดเพลง ก็สิอัดเพลงไอ้แต่ละเพลงนี่นั่งอัดแล้วอัดอีกผิดก็อัดซ่อมซ่อมมองนั้นมองนี่ บางทีเพลงนึงเฮ็ดตั้งหลายมื้อเด้ ส่วนที่เฮ็ดเพลงได้มันเป็นเรื่องที่ยากนะครับ กว่าจะมาฝึกฝนเอากว่าจะเข้าห้องอัดมันขบวนการนี้มันมันมันยาวไหมครับ ก็เลยอยากให้พี่น้องเข้าใจ อย่าไปฟ้าวดราม่าเพิ่นนะครับให้กำลังใจกันดีกว่าผมก็เป็นคนให้กำลังใจอาจารย์ ผู้ศรีวิไลมาตลอด ผมให้กำลังใจเพิ่นไปกดไลค์กดยังไงเพิ่นตลอดนะครับ เวลาเพิ่นไลฟ์สดกับน้องธิดาลาวกับสามสาวก็รู้สึก เฮาต้องอันยกย่อ สู้กันขึ้นแม่นบ่ครับ เพื่อจะให้ทุกคนมีโอกาสทางสังคม การให้โอกาสคนอื่นเป็นพรสำหรับชีวิตของเราเองนี่ครับ ความรักคือความแตกต่างที่ลงตัวเขาเจ้าว่าอันนี้นิยามของพ่อใหญ่ศิลป์ หมายถึงว่าไหนความรักคือความแตกต่างที่ลงตัวคือเฮามาจากคนละพ่อคนละแม่ อันคนละประเทศ คนละวัฒนธรรม แต่เฮาอยู่ร่วมกันได้ก็แสดงว่าเฮาต้องมีความรัก ยอมรับซึ่งกันและกันได้ ดังนั้นความรักคือความแตกต่างที่ลงตัว ในมุมมองหรือนิยามความรักของพ่อใหญ่ศิลป์ ฝากให้พี่น้อง กดติดตาม ช่อง ผู้ศรีวิไลนะครับธิดาลาวนะครับ น้องไอ้น้องปรารถนา รวมทั้งช่องพ่อใหญ่ศิลป์นำเด้อครับสิได้เอาข่าวมาเว้ามาสู่กันฟังว่ามีเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างใดขึ้นมาอีกเนาะครับเนาะ ส่วนวันที่สามนี่หมอลำเสียงวิหกถ้าชมเนาะครับเนาะอันบอกงานเขาเจ้าแล้วเนาะวันที่แปดสิบเก้าเอาแต่ว่าบาทเนี่ยมันเพิ่มมีงานเขามาเรื่อยๆเด้ ธิดาลาวเฮานี่ครับวันที่สิบเอ็ด ตุลาคมตอนเช้าพูนเพิ่นสิไปแสดงดนตรีพุ่น อยู่สมุทรปราการพุ่น ตอนเช้านั่งเครื่องบินไปเด้ครับพูดนะ ตอนเช้าว่าซั่นว่า ตอนแรก พอแสดงอยู่พุ่นแล้วก็กลับมาจังหวัดอุบลเลยครับมาแสดงอยู่จังหวัดมาจังหวัดอุบลลงสนามบินอุบลบ่ วันสิบเอ็ดยามมื้อแลงที่จังหวัดอุบลอำเภอเขื่องในว่าซั่นว่า พ่อใหญ่ศิลป์มันฟังเพิ่นเว้าในคลิปไลฟ์สดเนาะ อ่าลองฟังเพิ่นเว้าจักหน่อยนะครับพี่น้องจะได้เข้าใจตรงกันกับผมว่าพ่อใหญ่ศิลป์บ่ได้เอามาโม้เอามาคุยแต่ว่าเอาความจริงที่เพิ่นลงในสื่อของเพิ่นในช่อง YouTube เพิ่นเพิ่นไลฟ์สดผมก็เอามาลงให้ฟังนะครับ
วันที่เอ็ดจะเตรียมมาลัยค่าขนมให้ลูกๆสามคนคร
อืม โอ
ขอบคุณค่ะ
ับ ขอบคุณค่ะ
้ <chuckles>
นะคะ ต้องขอบคุณ
อืม
อ่าเจ้าภาพทางอำเภอเขืองในค่ะตำบลก่อเอเนาะ
ทางอุบลครับ อืม
ที่ได้ อ่าเอิ่นว่า ซอยสนับสนุน
มีความเมตตาลูกหลานเออ
มีความเมตตาต่อน้องธิดาลาวน้องไอแล้วก็น้องปรารถนาค่ะ
อืม
จ้างไปขึ้นเวทีเลย
อืม
ทางที่เพิ่นจ้างหมอลำไว้แล้ว
เพิ่นมีหมอลำไว้ของเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นอยากส่งเสริม
เออจ้างหมอลำไว้แล้ว แต่ว่าอยาก
อยากส่งเสร
ส่งเสริมอิยากสนับสนุนลูกๆทั้งสามคนให้ได้มีงานออกแสดงเป็นของเจ้าของว่าซั่นว่า
ม อืม <clears throat> อืม อืม
นะคะ โชว์เต็มรูปแบบนะคะ เรียกว่าเป็นงานแรก
งานแรกเลย
ของน้องธิดาลาวเลยก็ว่าได้วันที่ สิบเอ็ด นี้
อืม
โชว์เต็มรูปแบบของธิดาลาวศรีวิไลค่ะ วันที่ สิบเอ็ด อ่าตุลาคมนะคะ ที่อำเภอเขืองในตำบลก่อเอ
อืม
ผู้ใดอยู่ใกล้อย่าลืมไปเบิ่งอีหลาเด้อเพลงที่หมู่เจ้าว่าอยากให้ร้องเด้อยากให้ร้องเด้มื้อนั้นนะ
<clears throat> มื้อนั้นล่ะได้ร้อง
จัดครบค่ะสองชั่วโมงเต็มอิ่มนะคะ
จัดเต็มเลยล่ะครับอืม
กับธิดาลาวศรีวิไลค่ะ
อืม
บ้านหนูคืองามแท้
นะปะนี้น้องเสียงดีมากมีแต่คนน่ารัก
โอ๊ยก็ถอยคืนให้หมู่เข้ามางามนำแหน่ตั่วน้อ ให้เอื้อยเขามางามน้ำแน่นั่นน่ะบ่เอื้อยบ่งาม
ซ้อมเพลงพี่อุ๋งอิงให้ร้องได้หรือยังครับลูกสาว
ใช้ชั่วโมงไป
เอา
ได้แล้ว
ล่ำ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 ก่อนของพี่อุ๋งอิงกระดูก
เอาเอาเอาจักหน่อยจักหน่อย
อ่าจักหน่อยหนึ่งเอา
อย่าเอาหลายเด้อ
ขึ้นยังไงอะ
เอา ขึ้นยังไงเอาเอาลำเพลินลำเพลิน
หัวใจต่อลอกาบกะบ่ฮอนอน้อยบ่ซ้อนว้าวอีหลีน้องนี่
พอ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 
เอาขึ้นหน่อยเถอะ
เอาเพลงกล่อมไหม
โอ้เพิ่นบอกว่าเอาจักหน่อยมา
ไปถ้าไปฟังวันที่สามสิบ
อ๋อ
เอ
แหม
อ
เออ
มีงานที่ไม่ใช่โชว์วงหมอลำยังครับมีค่ะมีค่ะมีวันที่สิบเอ็ดตอนเช้าน้องธิดาขึ้นอยู่ที่สมุทรปราการ
อืม มีครับ สิบสอง
อ่า
อำเภอเมืองสมุทรปราการคนเดียว
พายุแก่ก็ โอ
ขึ้นคนเดียวเล้ยนะคะ
พายุแก่ก็แวะมาให้กำลังใจหน่อยเด้อค่ะ
แล้วก็สิบเอ็ดตอนเย็นค่ะ
ที่อุบล
เอ่อที่อุบลราชธานีอำเภอเขื่องในตำบลก่อเอแล้วก็วันที่สิบสองอยู่ที่บ้านห้วยแดงนะคะอำเภอพิบูลมังสาหารเริ่มตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ข้างใน อืม อืม
แหม่เป็นโชว์เต็มรูปแบบทั้งสามมือเลยสามงาน
ป๊าด แม่พึ่งต้องไปได้ขึ้นคนเดียวเด้
สองวันสามงานฮะ
พี่ไอ้จะไปเป็นพี่เลี้ยงให้
โอ้ยสิไปเป็นพี่เลี้ยงจังใดพี่ไอ้ต้องมาขึ้นเวทีสแตนบายรอหนูอยู่เครื่องในมื้อนั้นน่ะ
บ่เป็นหยังมาขึ้นน้ำกัน
หนู หนูลงเครื่องบินอยู่สนามบินอุบลปุ๊บพ่อโก้ก็สิแล่นไปรับเอาแล้วก็หนูก็มาขึ้นต่อเลยบัดนี้อำเภอเขื่องใน
เอาอ่า
สิได้ขี่เรือบินเฮ็ดจั่งใดบัดนี้มีความรู้สึกจั่งใดแหน่เตรียมเตรียมพร้อมไป
เตรียมถุงยางพร้อมสิหัก
วันที่สามสิบตุลาคม วัดศรีบุญเรืองบ้านสะแก้วตำบลช่องสามหมอแกงข้อนะครับเพิ่นก็แสดงนะครับมีงานนะเมื่ออ่าไม่มีงานนำนะครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นงานน่าจะเป็นบุญกฐินข้าเจ้านะครับเนาะเพิ่นมีงานฮอดพูนพุ่นนะวันที่สองถึงวันที่หกตุลาคมงานแห่ปราสาทเพิงเนาะครับประเพณีของจังหวัดสกลนครน้องธิดาเฮาแสดงวันที่สี่นะครับอันนี้คืออันหนึ่งแล้วก็งานอันสุดท้ายของเพิ่นก็มกราก็มีอีกเด้มกราคมพุ่นล่ะหกเก้าพุ่นล่ะวัดพระธาตุไฮสร้อยตำบลปากทางอำเภอรองจังหวัดแพร่ธิดาลาวบวกปรารถนาเห็นบ่ครับเพิ่นก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นก็มาจากแรงเชียร์แรงใจของสุผู้สุคนที่สนับสนุนกันขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ช่วยกดติดตามนะครับก็มื้อนี้ก็สิบ่มีหยังหลายครับก็สิมีข่าวข้าวมาฝากมาบอกกล่าวให้พี่น้องได้ทราบแล้วก็ติดตามข่าวต่างๆดีๆมาให้พี่น้องได้ฟังนำต่อไปนะครับคลิปนี้พ่อใหญ่ศิลป์สิฝากเสียงพิณ เสียงการบรรเลง เพลงของอาจารย์ภูศรีวิไลธิดา เซลานองไว้จักหน่อยครับ